กระดูกคุณยังแข็งแรงดีอยู่ไหม จากผลการวิจัยพบว่าทุก 3 วินาทีมีคนเสียชีวิตด้วยโรคกระดูกพรุน 1 คน แล้วคุณจะรู้ได้อย่างไร อย่ารอให้ปัญหากระดูกเกิดขึ้นกับตัวคุณ วันนี้สถานีโทรทัศน์ H Plus Channel รายการคลับวัยเก๋า ร่วมกับไทย Product Innovation และผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Dr.Boplus เปิดโครงการกระดูกดีชีวีมีสุข ในวันเสาร์ที่ 29 มีนาคมนี้ ที่ชั้น 3 อาคาร OCM ซอยวิภาวดี 66 ถนนวิภาวดีรังสิต ภายในงานพบกับสิ่งดีๆ ที่นำมามอบให้กับคุณกันแบบคุ้มเกินคาด จากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมาให้ความรู้และความเข้าใจในการดูแลรักษาสุขภาพกระดูกกันแบบ Exclusive ทั้งบริการตรวจสุขภาพกระดูกทดสอบสมรรถภาพ พร้อมร่วมจับสลากลุ้นรับรางวัลสุดพิเศษ ผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการกระดูกดีชีวีมีสุขโทรมาสมัครได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0827825935 30 ท่านแรกรับไปเลยของสมนาคุณจาก Dr.Boplus ด่วนรับจำนวนจำกัด